สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีรถอีกค่ายแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับมาแนะนำให้ดูกันนะครับ ก่อนจะไป ชมสเปคของคันนี้นะครับ ผมแจ้ง ท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ ว่าผมเนี่ยเดิมทีเดียวมี การรีวิวของรถยนต์ค่ายฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ อีกช่องหนึ่งนะแต่เนื่องจากว่าการอัปโหลดหรือว่าการลงคลิปต่างๆเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะผมวันนี้นะครับก็เลยจะรวมคลิปทั้งหมดต่อจากนี้ไปจะลงอยู่ในช่องนี้นะครับ ก็ขายเลยนะครับทั้ง 2 แบรนด์นะครับ ก็เลยมาให้ทุกท่านได้ชมในรุ่นนี้กันนะครับ รุ่นนี้เป็น Ford Ranger นะครับในรุ่น XLT นะครับ ต้องบอกว่า รุ่น XLT เนี่ยปัจจุบัน Ford ไม่ได้มีการผลิตต่อแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีขายอยู่นะครับในบางโชว์รูม แล้วก็ยังเป็นสเปคที่น่าสนใจนะครับก็ที่ผ่านมานะครับภายในเดือนหรือ 2 เดือนเนี่ยก็จะมีรุ่นที่ออกมาใหม่ล่าสุดนั่นคือ Ford Ranger XLS ตัวใหม่ ซึ่งผมก็มีรีวิวไว้แล้วนะครับ แต่อีกช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงในช่องเดียวกันนี้นะครับ ต้องบอกว่าในรุ่น XLT เป็นรุ่นที่สูงกว่าในรุ่น XLS นะครับ คันนี้นะครับ แทรกกลางนะครับระหว่างรุ่น XLS กับรุ่น Sport ซึ่งรุ่นนี้มีสเปคสูงกว่ารุ่น XLS นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้นะครับเป็นรถที่ยังค้างสต็อกอยู่ เราก็จะทำการโละสต็อกออกก็เลยทำราคาพิเศษ ซึ่งพอเป็นทำราคาพิเศษแล้วเนี่ยมันถูกกว่าในรุ่น XLS นะครับ แต่สเปคของรุ่นนี้นะครับสูงกว่ารุ่น XLS นะก็เลยคิดว่ามันเป็น รุ่นที่น่าสนใจนะครับ เพื่อมานำเสนอสำหรับคนที่ดูเกียร์ออโต้ในรุ่น4 ประตูอยู่แล้วนะครับเผื่อเป็นแนวทางเอามาเทียบกัน แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมา พาชมและก็ดูสเปคนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ บอกราคาไปเลยนะครับทำราคาพิเศษนะครับ รุ่นก่อนนะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับ4ประตูออโต้ที่เป็นรุ่นเริ่มต้น XLS เนี่ยทำราคา 799 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับซึ่งสูงกว่านะครับ ก็ทำราคาพิเศษนะครับ 794,000 บาทนะครับ ซึ่ง มี 2 รุ่นให้เลือกนะครับ รุ่นมาตรฐานกับรุ่นที่เพิ่มแพ็กเกจนะครับ ซึ่งเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยจะเพิ่มไปอีก 30,000 บาท ก็จะได้ระบบต่างๆ เพิ่มมาระบบความปลอดภัยต่างๆ เพิ่มมา แล้วเดี๋ยวผมจะ อธิบายเพิ่มเติมให้หรือว่าเดี๋ยวพาไปชมคันที่เป็นรุ่นแพ็กเกจให้ดูว่าในรุ่นนั้นนะครับมีแพ็กเกจเพิ่มเติมจากรุ่นนี้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูครับว่ารุ่นนี้นะครับมีสเปคโดยรวมเป็นยังไงบ้างน่าสนใจยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ รุ่นนี้นะครับขนาดเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ ของ Ford เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ตอนนี้นะครับจะมีแค่เครื่องยนต์ 2.0 และก็ 3.0 นะครับในเครื่องยนต์ 2.0 เนี่ยจะแบ่งเป็นแบบที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็เทอร์โบคู่นะครับในรุ่น XLT นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ สามารถ ปรับ manual ได้บวกลบเกียร์ได้นะครับในรุ่น XLT เนี่ยก็จะเน้น งานที่เป็นโครเมียมนะครับเป็นสีเงินนะฮะ เน้นความเรียบหรูนะครับเนี่ยกระจังหน้านะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นเดิมนะครับเดิมๆโรงงานนะครับบางท่านเนี่ยเห็นตามท้องถนนที่มีกระจังหน้าเป็นฟอร์ดหรือว่าเป็นแบบอื่นเนี่ยนั่นคือการตกแต่งเพิ่มนะครับตกแต่งเพิ่ม มีสเกิร์ตหรือว่าเปลี่ยนกระจังหน้านะครับแต่ถ้าเป็นเดิม โรงงานนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะกระจังหน้าของรุ่นนี้นะครับตรงโลโก้ของ Ford เนี่ยตรงคาดด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเงินโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวกระจังนะที่เป็น นะฮะที่เป็นตะแกรงเป็นรังผึ้งแบบนี้จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ขอบของกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับกันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับ ตัว รถนะครับนี่ฮะรุ่น XLT จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะแต่ถ้าเป็นในรุ่น Wildtrak ตรงนี้มันจะเป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟ LED นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ไฟ LED จะเป็นแบบสีแคมแบบนี้นะครับนี่ ไฟหน้าเป็นระบบ ออโต้นะครับเปิดไฟหน้าออโต้นะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ไฟตัดหมอกได้มานะครับ ในรุ่นมาตรฐานของ XLT มาตรฐานนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นออโต้แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เพิ่มแพ็กเกจนะครับก็จะได้ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะไปด้วยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ ยังเป็นเพียงไฟหน้าออโต้นะครับ ให้มานะครับ ด้านหน้านะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นเส้นสายดูสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ย คิ้วสีดำแบบนี้มันจะเป็นมาตรฐานที่มาจากโรงงานนะครับหรือว่าใครที่อยากแต่งไปใส่คิ้วเพิ่มก็ได้นะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับขนาด17นิ้วนะครับเป็นยางเนี่ยเป็นยางของ Bridgestone นะครับ ด้านข้างนะครับตรงด้านข้าง แก้มประตูเนี่ยจะมีคำว่าเทอร์โบนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเงินโครเมียมสีดำกับสีเงินนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับการปรับเก็บนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็การปรับองศาภายในเนี่ย ก็เป็นไฟฟ้านะครับ บันไดข้างนะครับ จะเป็นสี ดำนะครับแล้วก็มี รอย ร่องเพื่อให้มีการระบายน้ำแล้วก็เหยียบขึ้นได้สะดวกนะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีด้านข้างนะครับ ของ Ford นะครับด้านข้างนะครับนี่จะมีบันได ให้ขึ้นเหยียบขึ้นนะครับนี่ครับนอกจากมีบันได ด้านหลังแล้วจะมีบันไดข้างให้เหยียบขึ้นด้านข้างตัวรถ ได้อีกด้วยนะครับ ไฟด้านท้ายนะครับ ไฟด้านท้ายเนี่ยในรุ่นนี้จะไม่ได้เป็น LED นะครับแต่ว่าเป็นหลอดไส้ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ กันชนท้ายนะครับสีดำแล้วก็ ด้านล่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับฝากระบะด้านท้ายจะปั๊มโลโก้คำว่า Ranger นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะติดตัวอักษรสีเงินที่เป็นรุ่นของ รถนะครับก็คือรุ่น XLT นะครับด้านหลังโลโก้ใหญ่นะครับจะมีกล้องนะครับกล้องถอยหลังซ่อนไว้ให้นะครับ รุ่นนี้ยังไม่ได้ตัวผ่อนแรงนะครับแต่สามารถจะไปติดตั้ง ตัวผ่อนแรงเพิ่มได้นะครับแล้วก็สังเกตว่าตรงขอบกระบะเนี่ยจะมีตัวสำหรับจับแคมป์สำหรับคนที่อยากใช้ แคมป์จับแล้วก็ตัดงานไม้ตรงท้ายกระบะโดยที่ตรงขอบกระบะด้านท้ายเนี่ยมีเส้นไม้บรรทัดมาให้ด้วยนะครับ พื้นกระบะด้านหลังนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับโดยที่ตัวซุ้มล้อเนี่ยมันลดขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อนทำให้พื้นที่กระบะด้านหลังเนี่ยมีความใหญ่นะครับ แล้วก็ขอบกระบะนะครับจะเป็นพลาสติกแบบนี้มาจากโรงงานอันนี้เป็นรถเดิมนะครับแต่ว่าเวลาที่ลูกค้าออกรถเนี่ยเราจะติด liner ให้ด้วยแต่แบบนี้ครับ แผ่นรองพวกนี้ครับจะมี รูที่เจาะมาให้แล้วนะครับสำหรับคนที่จะติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ด้านบนนะครับ เสาอากาศจะเป็นแบบ เสายาวนะครับแต่อันนี้จะดูเป็นครีบฉลามแต่สามารถเชื่อมตัวนำตัว เสามาต่อขันต่อไปอีกนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูภายในครับ กุญแจนะครับในรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบ ปุ่มสตาร์ทนะ ปลดล็อกรถนะครับ ปลดล็อกรถเนี่ยเพียงนำมือเข้าไปสอดตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ที่ซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้ครับก็จะทำการปลดล็อกให้เรานะครับอันนี้ถ้าเราอยากล็อกรถเราก็แค่กดตรงนี้นะครับ ถ้าเรา ไม่ต้องการที่จะกดจากตัวกุญแจนะครับเราก็แค่มีกุญแจติดตัวไว้นะครับสามารถที่จะ ปลดล็อกรถนะแล้วก็ดึงได้เลยนะครับ ในรุ่นใหม่ของ Ford นะครับตัวนี้นะครับการเปิดประตูจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับจะเป็นการบีบตรงนี้นะครับบีบแล้วก็ผลักรถออกมาได้เลยนะครับการเปิดประตูเนี่ยก็จะลด step การเปิดให้ได้ง่ายและไวมากกว่าเดิมนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับทั้ง4บานนะครับแล้วก็ตัวพับกระจก เก็บก็เป็นไฟฟ้านะครับตัวปรับองศาภายในทั้งหมดเป็นไฟฟ้าหมดนะครับ นี่ตัวปลดล็อกประตูนะครับแล้วก็ตัวล็อกประตูเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับกับฝาถังน้ำมันจะปลดล็อกฝาถังน้ำมันก็ให้กดตรงนี้นะครับ นี่ในรุ่นนี้นะครับได้เป็นปุ่ม start นะครับนี่ ระบบไฟนะครับไฟหน้านะฮะเป็นออโต้เห็นไหมครับ ไฟหน้าออโต้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นการปรับแสง ปรับ ลดแสงและเพิ่มแสงของมาตรวัดนะครับเพื่อไม่ให้แยงตานะครับนี่ เราก็ยังสามารถปรับ step ในการกดไฟเพื่อให้ต่ำลงในกรณีที่เรามีการบรรทุกหนัก ได้อีกเพิ่มได้อีกด้วยนะครับนี่ฮะ รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่า เบาะเนี่ยจะเป็น เบาะผ้าผสม ไนล่อนนิดนึงนะครับเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับซึ่ง ทำการ ฉลุรอยแบบนี้เพื่อระบายอากาศเวลาเรานั่งเนี่ย จะไม่ร้อนมากนะครับนี่ฮะ ได้นี้อันนี้จะเป็นตัวปรับยกขึ้นของเบาะนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นการปรับเอนพิงหลังของเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเมนวลนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเบาะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับรุ่นนี้แล้วก็มาถึงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังนะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยจะ จับแล้วจะนุ่มนะครับสบายนะครับจะตรงนี้นะครับจะเห็นถึงความแตกต่างได้เลยนะครับถ้าเทียบกับในรุ่น XLS เนี่ยในรุ่น XLS พวงมาลัยยังเป็นแบบยูริเทนนะครับแต่ทรงพวงมาลัยเนี่ยเหมือนกันพอมาเป็น XLT เนี่ยพวงมาลัยจะได้เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ แล้วก็ ตรงพวงมาลัยเนี่ยฮะจะได้ ระบบมัลติฟังก์ชัน ทั้งหมดเลยนะครับ การปรับตั้งค่ามาตรวัดต่างๆปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ตัวปรับ control ระบบ Entertain ที่หน้าจอคอนโซลกลางนะครับก็สามารถปรับจาก พวงมาลัยได้เลยนะครับ สำหรับในรุ่นแพ็กเกจนะครับรุ่นที่มีการเพิ่มเติมออปชั่นต่างๆเนี่ยในรุ่นที่เพิ่มแพ็กเกจของรุ่นนี้นะครับก็จะได้พวก lane keeping แล้วก็ระบบเตือนการชนอะไรมาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวอีกคันหนึ่งที่ได้ระบบเพิ่มนะครับส่วนรุ่นนี้นะครับ ก็จะได้พวก cruise control อะไรมาให้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะฮะ จับสบายมาตรวัดต่างๆเนี่ยเป็นแบบ ดิจิตอลแล้วนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับนี่ ความสวยงามของ มาตรวัดนะครับนี่เป็นรูปรถนะครับ เป็นดิจิตอลแบบ 100% ทุก ฟังก์ชันบนหน้ามาตรวัดเนี่ยเป็น ดิจิตอลหมดเลยนะครับนี่ฮะ บอกต่างๆเนี่ยเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับแล้วก็ นอกจากไฟที่เป็นระบบออโต้แล้วเนี่ย ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็ยังได้ระบบ ออโต้มาด้วยนะครับ นี่ครับมาดูระบบเกียร์นะครับเกียร์เป็นแบบออโต้นะครับ6 speed นะครับสามารถบวกลบ ที่เกียร์ได้นะครับนี่ฮะ จะมีบอกนะครับสำหรับ เกียร์นะครับนี่ถ้าเราอยากเล่น manual เราอยาก change เกียร์ขับให้สนุกกว่า เกียร์ออโต้เราก็สามารถปรับมาที่ manual ได้นะครับแล้วก็ตรงใกล้ๆคันเกียร์นะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้จะมีระบบ ESP ซึ่งระบบ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนี้นะครับที่ ผมคิดว่าหลายๆค่ายเนี่ยไม่ได้ทำมานะครับซึ่ง Ford มีมาให้นะครับนั่นคือ โหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่เพียงเรากดปุ่มตรงนี้ครับ1ครั้งนะครับนี่ มันจะเห็น โหมดการขับขี่นะครับนี่ครับ ทั้ง หลายหลายโหมดเนี่ย4โหมดนะครับเนี่ยเราสามารถเลื่อนจากพวงมาลัยได้เลยนะครับเลื่อนจาก แป้นพวงมาลัยเนี่ยฮะเลือกโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ หรือเรากดตรงนี้1ครั้งนะครับเรากด ไปได้เลยนะครับกดอีก1ครั้งนะครับ มันก็จะเลื่อนเดี๋ยวผมกดให้ดูกด1ครั้งมันจะเลื่อนโหมด ไปในโหมด ที่เราต้องการนะครับเราอยากโหมดอะไรนะครับโหมด normal โหมด eco โหมดลากพ่วงนะครับหรือว่าการลื่นนะครับ ต้อง บอกอย่างนี้ครับจริงๆการขับขี่เนี่ยเราขับขี่เองเนี่ยเราควบคุมรถเองอยู่แล้วแต่โหมดพวกนี้ครับเป็นการ จัดการนะครับผ่านตัว ECU หรือว่ากล่อง ของรถเนี่ยมาควบคุมมาปรับให้การขับขี่มันง่ายขึ้นนะครับสมมุติว่าเราใช้ในโหมดลากพ่วงเนี่ยครับปกติเราต้องควบคุมเบรกและ การสัมพันธ์เกียร์ต่างๆเนี่ย ด้วยตนเองนะครับพอเราใช้โหมดเนี้ย รถจะเข้ามาควบคุมทุกอย่างให้มันสัมพันธ์กันทำให้การขับขี่เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับมันง่ายขึ้นในการใช้งานนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะได้ตัวแท่นชาร์จนะครับ ไร้สายมาด้วยนะครับในรุ่น XLS จะไม่มีนะครับจะไม่มีรุ่นนี้จะไม่มีตัวชาร์จไร้สายมาให้นะครับแล้วก็ จะได้ช่องนะครับ USB Type A แล้วก็ Type C นะครับให้มาทั้ง 2 แบบเลยนะครับนี่ฮะเผื่อใครใช้หัวแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ หรือว่าปัจจุบันโทรศัพท์เป็นรุ่นที่ใหม่มากๆเนี่ยเป็น Type C ก็มาใช้อันนี้ได้นะครับ ทั้ง 2 อันเลยนะครับ
ระบบแอร์นะครับเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แยกอิสระ ซ้ายขวานะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ
ครับหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนแล้วก็รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญที่เป็นความล้ำหน้าแล้วเป็นเทคโนโลยีของ Ford นะครับที่ความคุ้มค่ามาก ๆ เลยที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ความสะดวกนั่นคือระบบ Ford Pass นะครับซึ่งใช้โทรศัพท์เนี่ยควบคุมรถได้นะครับมี GPS ในตัวนะครับ ถ้ารถหายหรืออะไรเงี้ยเราสามารถตามหรือรู้ตำแหน่งของรถได้นะครับ ใช้โทรศัพท์นะครับเป็นแอปของ Ford เองนะครับที่มาจากโรงงานนะครับเป็นแอป Ford Pass นะครับสามารถ ควบคุมการใช้งานหรือว่าดูแล ประเมินการถ่ายน้ำมันเครื่องหรือบำรุงรักษารถเบื้องต้นได้นะครับ ใช้แอปพลิเคชันนะครับ ใช้โทรศัพท์เราเนี่ยสตาร์ทรถและดับรถได้นะครับ ในระยะไกลหรือว่าเราอยู่ต่างจังหวัดหรือต่าง ประเทศเนี่ยเราจอดรถไว้ที่บ้านนานๆนะครับกลัวว่ารถเนี่ยไม่ได้สตาร์ทหรือว่าแบตจะเสื่อมเราสามารถสั่งสตาร์ทรถจากแอปพลิเคชันบนมือถือของเราได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ สามารถกดสตาร์ทรถ รอไว้นะครับ สมมุติว่าเราจอดรถในที่ร้อนเนี่ยแล้วเรากลัวว่าก่อนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยรถมันร้อนใช่ไหมครับ เราสามารถจะกด โทรศัพท์เนี่ย สตาร์ทรถเพื่อให้รถเนี่ยเปิดแอร์แล้ว warm อุณหภูมิไว้ก่อนที่เราจะมาขึ้นรถ ได้นะครับ รุ่นนี้สามารถทำได้ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะ Ford Pass ทำได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อาจจะต้องแยกการอธิบายไปอีกคลิปหนึ่งเลย เพราะว่ามันฟังก์ชันมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เบื้องต้นคือการใช้งานความสะดวกสบายเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใน ตัวนี้นะครับ นอกจาก Ford Pass แล้วเนี่ยยังมีระบบ โทรนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินอีกด้วยนะครับ กรณีที่เรา เชื่อมต่อนะครับ โทรศัพท์ไว้แล้วนะครับ แล้วรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับ การชนนะครับ ถุงลมทำงานหรือท่อน้ำมันเสียหายเนี่ยรถจะทำการโทรเข้าหา 1669 นะครับ แล้วก็ โทรเข้ามาหาเรานะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่สามารถที่จะ ตอบรับกับโทรศัพท์ได้นั่นหมายถึงว่าเราอาจจะไม่พร้อมหรือเราอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยไม่สามารถจะรับสายนะฮะรถจะทำการส่งตำแหน่งของท่านนะฮะไปให้ศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับเกะด้านหน้านะครับนี่ฮะมันมีช่องเก็บของตรงนี้แล้วก็มียางกันลื่นนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัวด้านล่างก็เป็นเก๊ะเก็บของนะครับปกตินะครับนี่ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบงานวัสดุแบบ ผิวไม่ได้เรียบฮะก็ดูแบบ ดูมีมิติขึ้นนะฮะสีเทาเทาเงานะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับนี่ด้านบนตัวนี้นะครับมีช่อง USB มาให้เลยนะครับ ในกรณีที่ท่านนะครับซื้อกล้องบันทึกหน้ารถมาเนี่ย ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินสายเลยนะครับ สามารถนำมาติดแล้วก็เสียบ USB ใกล้ๆได้เลยนะครับไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากเลยนะครับสำหรับรถยนต์ Ford เนี่ยนะครับ แล้วก็ใต้หลังคาตัวนี้ไฟนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็น LED นะครับตัวนี้เป็น LED เนี่ยเปิดให้ดูนี่ เป็น LED นะครับ2คู่หน้า1คู่นะครับแล้วก็ตัวนี้ไว้เก็บแว่นตานะครับแล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้อีก1จุดนะครับไฟบนหลังคานะครับ ม่านบังแดดนะครับม่านบังแดดสองข้างเนี่ยไม่ได้มีกระจกให้นะมีกระจกแค่ ฝั่ง ด้านข้างคนขับแต่ฝั่งคนขับเนี่ย ไม่ได้มีให้นะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านหลังกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับในรุ่นนี้นะครับจะได้แอร์ ของผู้โดยสารแถว2มาให้ด้วยนะครับนี่ได้แอร์แล้วก็ตัว power outlet นะครับ12 โวลต์ ก็ให้มานะครับนี่ การเปิดประตูของผู้โดยสารก็เหมือนกันนะครับเป็นการดันนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันสะดวกมาก นี่นะครับเวลาเราเปิดใช่ไหมครับเราแค่กดปุ๊บแล้วก็ดันออกไปเลย มันก็ลด step ในการเปิดประตู ทำให้เปิดประตูได้ เร็วขึ้นนะครับนี่ นอกจากนั้นนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่าแทบจะครบอยู่แล้วเพราะเนื่องจากว่า Ford เนี่ยเป็นรถที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับระบบ ช่วงล่างนะครับ ก็ดีอยู่แล้วนะครับฐานล้อที่กว้างนะครับระบบช่วงล่างที่เซ็ตมาอย่างดีนะครับหลายๆท่านที่เคยขับหรือว่าได้ลองทดลองขับเนี่ยก็ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงล่าง Ford ดีมากครับดีมากดีจริงๆครับแล้วก็ พวกระบบ ABS หรือระบบความปลอดภัยต่างๆในรุ่นนี้ให้มาครบอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับในรถยนต์ของ Ford ในรุ่นนี้ด้วยนะครับจะได้ระบบ ROM หรือระบบ ROM มาด้วยนะครับส่วนมากแล้วนะครับทุกๆค่ายเนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยระบบ การลื่นหรือระบบ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถเนี่ยจะมีกันเกือบทุกค่าย แต่ก็จะอยู่ในรุ่นกลางๆ หรือรุ่นสูงนะครับ ในรุ่นนี้เพิ่มระบบลอมมาให้ด้วยนะครับ นอกจากว่าการลื่นแล้วยังสามารถการพลิกคว่ำได้อีกด้วยนะครับ ต้องบอกว่าในระบบความปลอดภัยเนี่ย Ford เนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะครับ รุ่น XLT นะครับ ราคาพิเศษวันนี้นะครับ 794,000 บาทนะครับ 794,000 บาทเองนะครับ รถมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ ตอนนี้ยังเหลือ สีหลักๆ เลยน่าจะเป็นสีเงิน สีขาว สีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีเทานะครับ สีเทา ส่วนสีอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีสีเหลืออะไรบ้างในบ้านนะคือหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าในรุ่นนี้หลักๆ เลยสีที่มันผลิตมาตั้งแต่แรกเลยก็จะมีสีขาว สีดำสีเทาดำสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ที่มีเนี่ยก็มีเกือบครบทุกสี แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย ผมจะไม่มีสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ นอกนั้นก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา แต่ถ้าใครสนใจที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็มาสอบถามได้ก็จะถูกไปกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งคิดว่า น่าสนใจมากนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ อยากจะซื้อสดหรือซื้อ จัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ อยากดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ หรืออยากจะให้จัดเป็นฟรีดาวน์หรือผ่อน 0% เนี่ย รุ่นนี้มีให้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรแล้วก็ ID Line เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อผมใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่ามาพบกันนะครับที่ Ford กาญจนาภิเษกได้เลย แต่ว่าอยากให้โทรเข้ามาก่อนนะครับ สอบถามเบื้องต้นก่อนจะได้